สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้ากระป๋องมีร้านอาหารที่บรรยากาศดีมากค่ะ อาหารก็แสนอร่อยอร่อย ร้านนี้นะคะมีชื่อว่ากะทิบ้านข้าวหนมไทยค่ะ เป็นร้านอาหารไทยและขนมไทยรสชาติชาววังนะคะ บรรยากาศเนี่ยร่มรื่นภายใต้บรรยากาศ Tropical and Rain forest ค่ะ หรือสวนป่าร้อนชื้นและสวนน้ำตกนะคะ ได้ยินเสียงน้ำตกเห็นปลาแหวกว่าย โอ้ยสลายใจจริงๆค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีโซนสวนป่า และลานใต้ต้นไม้อายุมากกว่า แปดสิบ ปีค่ะ เราจะเลือกทานอาหารในห้องแอร์หรือลานเอ้าท์ดอร์ใต้ต้นไม้ใหญ่อายุมากกว่า แปดสิบ ปีก็ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศอันสวยงามร่มรื่น และไปดูนะคะว่าป้ากระป๋องจะทานอาหารอะไรตามไปดูเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้ากระป๋องพามาทานร้านอาหาร ร้านกะทิขนมไทยนะคะ มาดูบรรยากาศนะคะ จะสวยขนาดไหน เดี๋ยวป้ากระป๋องจะพาไปชมค่ะ แล้วก็ค่อยไปทานอาหารนะคะ ว่ามีอาหารอร่อยอร่อยบ้างนะคะ ตามไปดูเลยค่ะ นี่จะเป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งนะคะ นี่สวยงามมากเลยค่ะ ต้นเมเปิลนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเข้าไปในซุ้มของต้นไม้นะคะ นานาพันธุ์ค่ะ ให้ทุกคนเห็นนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย สวยงามมากค่ะ อาคารฝั่งตรงนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นห้องจัดเลี้ยงด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วโซนนู้นก็จะเป็นสนามเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ แต่อยากจะให้ทุกคนดูฝั่งนี้ค่ะแมวเป็นยังไงบ้าง สวยไหมล่ะ เหลืองอร่ามเลยค่ะทุกคน ว้าว สุดยอดมากค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ดอกสวยมากค่ะ ขออนุญาตเปิดแมสนะคะ ว่าตรงนี้ไม่มีใครเลยนะคะ ก็จะได้คุยชัดๆนะคะ มาเลยค่ะ จะให้เห็นนะคะว่าดอกต้นนี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าต้นอะไรเนาะเราเดินไปดูนะคะว่าตรงนี้มีอะไรทุกคน นี่ค่ะ สีชมพูสวยงามมากนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ สวยไหมคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมข้างในเลยนะคะ นี่ก็เป็นโซนที่จะเข้าไปทานอาหารนะคะ มีน้องปลาค่ะ ปลาคาร์ฟเยอะมากนะคะ น่ารักมาก เขานึกว่าเราจะเอาอาหารมาให้นะคะทุกคน อ้าปากใหญ่เลยนี่ค่ะ ก็จะเป็นโซนน้ำตกนะคะ เราเข้าไปดูกันค่ะ เดินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมในร้านอาหารกันค่ะ ว่าในร้านอาหารสวยงามขนาดไหนนะคะทุกคน นี่เขาจะเป็นทางแยกไปตรงนู้น ก็จะเป็นสนาม สนามต้นคริสต์มาสนะคะ แล้วก็สนามเด็กเล่นอยู่ตรงนู้น อันนี้ก็จะเป็นโซนเป็นน้ำตกด้วยนะคะ ให้เดินเล่นร่มรื่นมากค่ะ นี่คือทางเข้าไปทานร้านอาหารนะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะคะ
ใครที่ชื่นชอบอาหารไทยและขนมไทยแบบโบราณแบบฝีมือชาววังนะคะ มาที่นี่ไม่ผิดหวังเลยค่ะ อาหารเขามีให้เลือกหลากหลายมากมายนะคะ ดูและลานตาไปหมดเลยค่ะ ไม่รู้จะสั่งอะไรดีนะคะ ไปดูกันดีกว่าเลยค่ะว่าอาหารทั้งคาวทั้งหวานของร้านนี้มีอะไรบ้างนะคะในที่สุดป้ากระป๋องก็เลือกอาหารได้แล้วนะคะ เมนูแรกนะคะ เป็นน้ำพริกไข่เค็มค่ะ ส่วนเมนูที่สองนะคะ แกงจีจวนค่ะ ที่เลือกเพราะว่าชื่อไม่เคยได้ยินเลยนะคะ แต่การันตีความอร่อยเต็มร้อยเลยนะคะ เมนูที่สามค่ะ ยำขมิ้นขาวกุ้งสด อันนี้ก็ไม่เคยทานนะคะ แต่อร่อยมากๆค่ะ ส่วนเมนูของหวานนะคะ อันนี้เรียกว่าอินทนินค่ะ ใครที่มาห้ามพลาดเลยนะคะ อันนี้ป้ากระป๋องแนะนำเลยค่ะทุกคนอาหารร้านนี้นะคะ ป้ากระป๋องให้ สิบเต็มสิบเลยค่ะ ส่วนของหวานนี่ให้ สิบห้า เต็มสิบไปเลยค่ะทุกคน และที่สำคัญนะคะทุกคน ร้านกะทิอาหารไทยและขนมเขาได้รับรางวัล ไลน์ แมน วงใน Youth Choice สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เป็นรางวัลสุดยอดร้านอาหารแห่งปีของคนไทยเพื่อคนไทยเลยนะคะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบโมงครึ่งจนถึง สามทุ่มค่ะ ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ ปิดเวลา สี่ทุ่มนะคะ หรือจะเช็คจากหน้าร้านเพจก็ได้ค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายนะคะ พิกัดและเบอร์โทรอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปนะคะ เราไปดูบรรยากาศสวยๆของร้านกันเลยค่ะทุกคน
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You do you love again? Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is
นี่ค่ะ คือเคล็ดลับของความสวยงาม เมืองในหมอกของเรานะคะ และนี่คือต้นเฟิร์นที่ใหญ่มากนะคะ ดูใบคือลงมาคลุมถึงข้างล่างเลย สวยสวยมากเลยค่ะ คือที่บ้านก็มีนะคะ แต่ว่าดึงทิ้งหมดเลย เพราะว่าสปอร์มันแตกแล้วมันก็จะแพร่กระจายนะคะ ก็ไม่อยากให้มันรกบ้าน แต่ที่นี่เขาแบบเป็นร้านอาหารเนาะ ก็ดูดีมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่สำหรับนั่งทานอาหารซึ่ง outdoor ค่ะ ใหญ่โตมาก กว้างขวางนะคะ น่านั่ง อุ้ยแต่มันก็ บรรยากาศมันอาจจะเสียไปเนื่องจากว่ามันจะมีทางต่างระดับอยู่ข้างบนนะคะ เห็นไหม รถก็จะวิ่งเสียงดังมากเลย ร้านนี้นะคะ ยอมรับเลยค่ะ เรื่องของบรรยากาศนะคะ เขาทำสวยค่ะ ร่มรื่น ต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ก็เต็มไปด้วยน้องปลา ทุกบ่อก็จะมีปลาคราฟนะคะ หลากหลายพันธุ์